สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญท่านเจ้าคุณโต วัดสมุหประดิษฐ์เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงกะไหล่ทองจังหวัดสระบุรีมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับในความเข้าใจของผมนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีหลายบล็อกนะด้านหลังเนี่ยจะมีบล็อกเดียวนะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับบนพื้นเหรียญคมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับคมนะครับโค้งขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหน้าแข้งองค์พระนะครับผมจะมีเส้นแตกเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหน้าแข้งนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลงมานะครับผมเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับคมนะครับติดกับเส้นลวดอักขระนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นเหรียญนะครับผมตรงกลางนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเชื่อมติดกับอักขระเลยนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมานะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับผมบริเวณตรงหน้าผากองค์พระนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับแซมลงมาเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดนะครับหน้าผากองค์พระนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแซมนะครับเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะครับเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับตรงอักขระนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีขีดนะครับลอยขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะด้านบนเนี่ยจะมีขีดนะครับผมคมนูนขึ้นมานะครับเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งขวา ลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญเช่นกันนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับพื้นนะครับบริเวณตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นรอยเหนอะๆนะครับผมด้านในเนี่ยผิวเขาเนี่ยก็จะตึงกว่านะครับผมแล้วขอบลวดนะครับด้านนอกเนี่ยจะเป็นตะแกรงลักษณะแบบนี้นะครับผมและด้านในเนี่ยก็จะเป็นตะแกรงเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเหรียญนี้ที่ผมอยากมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยเป็นเหรียญเก่านะครับโบราณนะครับแต่ราคาเนี่ยอาจจะไม่แพงมากนะมูลค่าเนี่ยหลักหมื่นต้นเนี่ยเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงพื้นนะครับมุมนะครับเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะของพื้นนะครับผมเห็นไหมก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นขนแมวนะครับบางๆนะครับถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะแล้วจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับผมก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นมุมล่างฝั่งขวากันลักษณะของพื้นเนี่ยนะครับผมเหรียญเก่าเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านนะครับบริเวณใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระนะเห็นไหมครับเส้นลวดนะครับผมจีวรเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับบนพื้นเหรียญเนี่ยเชื่อมติดกับเส้นลวดยันอีกทีนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะครับผมก็จะมีเส้นแนวนอนนะครับผมขวางอยู่นะครับเป็นเส้นลวดเล็กๆคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดเลขห้านะครับผมก็จะมีเส้นโค้งนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณเส้นลวดเลขห้านะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะแล้วก็จะมีเส้นนะครับโค้งขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมบริเวณเลขแปดเนี่ยตรงบริเวณเส้นลวดเลขแปดเนี่ยจะมีจุดนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณเลขแปดนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะติดกับเส้นลวดเนี่ยจะมีลักษณะเป็นจุดนะครับนูนนะครับอ่านูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับตรงกลางยันนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมอ่าเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดยันนะครับผมบริเวณตรงพื้นตรงกลางนะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นด้านบนนะครับผมบริเวณตรงพื้นเรียบๆตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเส้นแนวนอนนะครับหลายๆเส้นเลยนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นเหรียญนะครับด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นนะครับแนวนอนนะครับเป็นเส้นลวดคมนะครับเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะการเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญเช่นกันนะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นนะครับขอบด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขอบเรียบนะครับไปกับพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมแล้วจุดสังเกตที่ผมบอกบริเวณตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะครับบริเวณตรงกลางบริเวณตรงกลางนะครับพื้นเนี่ยมุมฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับพื้นเนี่ยค่อนข้างจะตึงพอสมควรเลยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับพื้นนะครับมุมฝั่งขวามุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับยันตรงกลางนะครับผมบริเวณนะครับเส้นลวดยันนะครับผมก็จะคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะแล้วตัวเลขนะครับตัวเลขยันเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขเส้นลวดหนาๆนะครับคมนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณด้านข้างเหรียญนะครับผมหูเหรียญเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งซ้ายลักษณะของข้างเลื่อนเนี่ยจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะอันนี้ก็คือมุมนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายลักษณะของการเลื่อยนะครับผมก็จะเป็นเลื่อยลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผม มุมฝั่งซ้ายนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่าแล้วผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมลักษณะของการเลื่อยเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะมุมนะครับเฉียงล่างฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับผมแต่ก็อยากมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวานะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ